บ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมากินกินหยังไม่ไข่
มดแดง
กินมดแดง จะไปเฮ็ดแนวใด
ทั้งไข่ทั้งมดแดง
ไม่ได้กินแนวใดดอกพี่น้องเลย นี่ครับ มาเบิ่งครับ อืมผักโดนกับมี่
มันคล้ายๆเมียง
มีคล้ายๆเมียง
เออแต่ใส่ มันก็มีมดแดงมีไข่คือบ่เอามดแดงออกหมดนะ
มีมดแดงมีไข่ อืม
มันออกเปรี้ยวๆจักหน่อย
แซ่บๆเพราะว่ากินกับข้าวเหนียวสิแซ่บ
ก็ใส่ อืม
กลัว
มันมันมันดีตัวเสีย
มามาพี่น้องกินข้าวแต่เบิ่ง
อืม
มันเป็นจังได
แซ่บ
ฮะ
แซ่บมันมีตะไคร้โอ้หน้าข่อยสิบ่ใหญ่สิ
ใหญ่นี่เนาะหน้าบ้านกระดง
มันมีตะไคร้แล้วก็มี ตัวมดแดงก็บ่ออกหมดไข่ก็มี
แม่น เอาซิมมาอีกเบิ่ง
แม่เป้งก็มี
ซิมมาอีกเบิ่ง
นี่กินกับตัวนี้กินแบบนี้เพื่อนกินเนี่ย
อืม กินเมียง มันจะได้กินข้าวบ่นี่
กินก็กินใส่เขาก็เลย
อืม อืมกำใหญ่แต่
อืม บ่แม่นนี่ปูเน่าไงแต่
ที่ปูดเราเป็นแบบไหน ไปโตถึง ก้อน ตอกตะปูบ่ ปูเน่า เอาตั้งไว้มึงนี่
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงแน่ไม่เห็น
เห็นดิเอาตั้งไว้ก่อนพี่น้องสิกินข้าวแล้ว
มันเห็นมุมกว้าง
อืม เห็นบ่ เห็นแต่เจ้า อืมในห้อง พัดลม <laughs> ดันกัน
เอาลงตำกันมัน มันเห็นข้าวโต
เห็นบ่เลย
เออพอดีโอเค หัวกับฟูฟูพี่น้องเลย
นับเขามีเนี่ยจังเลย
พอดี
ว่าเอาอันนี้เติมแล้วว่า เออนี่
ลืมกินน้ำ
อืม เดี๋ยวลืมใส่ถุงเหรอ
ถ้าได้อาบน้ำ
เอามาพี่น้องกินเขาขึ้นมาอ๋อ อ๋อมดแดง เป็นไงอ๋อมดแดง แม่งเขาหัว เออบอกคุณไว้ก่อนว่าถ้าจะไปหาเห็ดผึ่ง มื้อเช้าบ่ได้บิณฑบาต หากิน เนี่ยยากก่อน
นี่มัน
บ่ฮู้แล้วไปหาเนาะบ่ไปซื้อเอา
ได้ยินแต่เขาว่า
บ่ได้ไปซื้อเอาเนาะ
เอ้า ส่วนเขาก็เห็น
ก็นี่นี่
ใช้ของเจ้าอยู่เขาว่าเขามาส่งอัน
นี่หายไปไหน
มาเดียวกันนี่โอ้ย โอ้พี่ดีพี่สอนโอ้ยกับพ่อเอิญเนาะไม่อยู่ยังพี่
จับขี้เนี่ยตำรวจจับ
มาเด้อค่ะมามากินข้าวน้ำกันแซ่บๆไข่มดแดงทำอะไรทาน ขัวค่ะพี่น้องขัว
อ๋อ
โอ้โอ้
เอามันคือ
เป็นอะไร
ใบมันคือ
มันก็ซึน
มันใส่งาม
ใบมัน
กินกับผัก
อันนี้ผักกระดุน
โดนเด้อพี่น้อง
ก็ใส่
อุ้ยเสียบอยู่
มดแดงเบาออกหมดค่ะมีไข่มันนำมันก็ว่าบ่ไข่บ่ได้ไข่หลาย ก็มีไข่มีแม่เป้ง มีมดแดง ใส่ตะไคร่น้ำ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้เดี๋ยวน้ำปลาแดกหน่อยนึงใส่น้ำมันพืชหน่อยนึง
แซ่บอยู่
แซ่บ มาเด้อค่ะมามามากินน้ำกันค่ะ แซ่บแซ่บ พูดกินเผื่อด้วยนะคะของอาหารชั้นสูง ยุงเจ็บหากินยาก เฮ้ยแบบนี้ก็แซ่บพี่น้อง
มีเด้อลุงเก็บมันมีหรอก แต่ไม่เสือเอา
มันก็พักกระดุน มันก็กินเหนียง
อันนี้ไปหา ไปหาช่วงแรกก็ยังไม่กินเนาะ
ไปหาข้าวเดี๋ยว
หาข้าวเดียว มันจะไปหาเห็ดผึ่งเด้อ ไปน้ำกันเด้อมื้ออื่นเช้าไปแต่เช้า เขาว่ามันออกแล้วเขาว่า แล้วสิได้บ่ได้
เอาไข่มดแดงมาทำอะไรกิน เอามาขัวค่ะขัว โอ้ใส่น้ำน้อยๆ ใส่ตะไคร้ใส่
หอม
หอมมาใส่
มาใส่สิ
เออกระปุกหอมมาเล่น
แม่นบ่
ใส่น้ำมันพืชหน่อยนึง
แซ่บเนาะ
ก็ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงเจียหน่อยนึง โอเคเลยแซ่บพอดี
วิตามิน
อิจฉา แม่ค่ายพ่ออู๊ดได้กินอาหารชั้นสูง มาเด้อค่ะคุณพาพานินี เอาบึกเอาดูไกลๆหน่อยค่ะ เพิ่นเบิ่งไกลๆนี่ ไม่เห็นดิ
เห็นบ่
แซ่บๆค่ะมดแดงนี่สิบ่เอาบ่เอาออกหมดค่ะจงมดแดงไว้น้ำให้มันออกเปรี้ยวๆจักหน่อย ไปกินเมี่ยงนี่ล่ะเพิ่นว่า
เอาละเห็นแล้วล่ะ
เคยกินไข่เจียวใส่มดแดง
ใส่ไข่หลายพูดหรอวะ ใส่แต่ไข่
อุ้ยใส่แต่ไข่นี่ละมันคือเมี่ยงยำถึงก็เสียบพอดี มัน ไม่ต้องกินอันนี้ก็ได้กินนี่ก็
ช่วยแล้ว
คือจังก็ผัดผัดแม่เป่งกินเมี่ยง มาเลยค่ะ เขาแรงเขาแรง
มาขอหน่อยขอหลายกับแซ่บพี่น้อง
แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บไหม คะพ่ออุดไม่ค่ะแซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ค่ายพ่ออุดเป็นตาแซ่บเนาะกินข้าวเจ้า ไข่มดแดงกับมดแดงผสมกันทั้งแม่ปิ้ง ได้ทำนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ ออกไปหาข้าวเดียวก็ได้อยู่ค่ะ
ไปมันมือไรก็นี่ละ
แม่น ไปมันนั่นก็บ่ได้
มันขอไปกินน้ำเนาะ
นี่ออกไปข้าวเดียวได้ แล้วเนาะคนทางขายก็หลุดไปมันมือมันเว้นแล้ว อันนี้คือว่าอยากก็ไปหากินก็พอได้กินอยู่ค่ะ
อืม อยากไปหากินเอาอยู่เท่าเดียว
ข้าวเดียวนึงเนาะไปพอดุนสั่น ไปจากโมงสี่โมง
สี่โมงแล้ว
สี่โมงห้าโมง
กลับมาหาโมง หาโมงกว่า กินเมื่อเด็ก
มื้อเช้ากินได้
อืม แต่ประมาณเนาะ
มันออกสุ่มๆมันๆเปรี้ยวๆ ออกสุ่มๆมันๆเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวตัว
กินกับใบกระโดนค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง มันคือว่า ได้ไข่มดแดงก็ได้แน่อยู่ก็ เป่งก็มี เอาเอาโตมันไว้น้ำค่ะ ผสมกัน นี่ก็ใส่หัวจิงไข่เนาะมันก็ออกคือเมี่ยงน้อยๆแซ่บ
ใส่หลายพูดนี่ ใส่ไข่หลายพูด เด้อพี่น้องเอ้ยรักแซ่บ
กินแปลกๆใหม่ๆไปเรื่อยๆกล้วยก็ได้กินแล้ว ผัดก็กินแล้ว
แล้วต้ม ต้มหมดเลย ก็ต้มใส่ปลากินเลย
ต้มใส่ปลาตัวเนาะ หากินง่ายอยู่ค่ะช่วง เพราะว่าเป็นผูกไงเนาะ ทำ ไปหาก็พ่อจะกิน
ของปลาของปลา ของปลา ไข่หลายหมด
งานก็ไข่ มันการเคี่ยวออกเนี่ย
เกี่ยวดิ ก็มันกินอะไรเนาะ เนี่ย เขียวดีคือเจ้า
ก็ยำหมดเลยแล้วเพราะว่ามันแซ่บดียำถึงหัวจิ้งไข่มันก็แซ่บเป็นเหนียว
เอาหน่อยๆก็ได้ เอาหุ่นไข่
แล้วเคี่ยวมันเนาะ
เคี่ยวตัวเร็ว ห้าโมงแซ่บ แล้วก็กินหุ่นไข่
มาเด้อค่ะกินน้ำกันแซ่บแซ่บ แซ่บหลายโอ้ยกับพ่อใหญ่อุ่นไปเคลียร์อยู่
มันแค่หลายโพด
ยำไปหมดหรือยัง
เออ
ตัวหัวจิ้งไข่น้ำแซ่บแซ่บ มันก็หัวเมียงก็เลย แซ่บอยู่ค่ะ
มันใกล้หลายโพดพี่น้อง มดแดงบ่หลายหรอก เรื่องไข่เลยหลายกว่า นี่ แต่ขี้ไข่ขี้ไข่ อย่างมะแลก เดี๋ยวบุรีเถาแล้ว ไปอิ่มเลย
มันจะอิ่มไว้เถอะ
มันอิ่มยังไง
อุ้มบุญยังไม่หลับนะคะ <laughs> แม่ค่ายใส่ตะไคร้หลายบ่จ้าพ่ออุ่น
หลายโพด
เพื่อนว่าใส่ตะไคร้หลายปุ่นนี่เคลียร์หาแต่อันไข่กับตู ยำไปเลยเป็นเหมี่ยง
เดี๋ยวบุรี
เฮ้ยบ่ข่อยตักเลย
โอ้ยสู้ที่อิ่ม
ไข่มดแดง ผสมแม่เป้ง หลายอย่าง
ต้องเมีย
ทั้งแม่ทั้งลูกเอามือ
ต้องเมียต้องลุก
มาอยู่นี่หากินง่ายอยู่เนาะมดแดงแต่อยู่บ้านเฮาบ่หายาก ไปทางจนหมดมือก็บ่ได้
ทำอะไรไม่ต้นเลยค่ะ
มีแต่ปลาอยู่ค่ะ มดแดงก็บ่เคยมี แต่มาอยู่นี่เพิ่นมีโขกไง
มันสมบูรณ์อยู่
อุดมสมบูรณ์ยามหนาเฮ็ดก็บ่อึดบ่อยาก
อืม
เฮ็ดก็หาง่าย หาง่ายกว่าทางบ้านเฮาอีก
เป็นไรพูด
เพิ่นว่าตะไคร้เป็นยา มาเด้อพี่ปูเป้กินข้าวน้ำกัน พี่นุชก็มา แต่ตะไคร้ เป็นยาพื้นบ้านเราดีจ้ะแม่นค่ะแต่ตะไคร้ ตำพ่ออูด เขี่ยเขี่ยตะไคร้ออก <laughs>
หลายพูด
คนเขี่ยกับเขี่ยคนหนึ่งกับตากเอาโอ้ย
แบบพี่น้องมามาพาท่านอิ่ม พออุดออกกัน
หัวจิงไข่นี่แหละเป็นยากินเป็นยาดีเลย
ก่อนกินเขาหันเอง
มันว่าไง
เที่ยงเลย
อันนี้มันเที่ยงเลยมันจะทุ่มแล้วนี่
ก็มีแหละ อุ้ยติดดัก ติดดัก
มาเลยค่ะ แซ่บๆพี่น้อง มันจึงไข่น้ำจะเป็นยา เจ้าน่ะเสียหาเตอะ
จะหมด
ตอนเย็นดูคลิปอุ้มบุญทะเลาะกับมีตังขำ จนจุกค่ะ <laughs> บ่ถือกันพี่น้องเอ้ย พี่ก็น้องเพิ่ง ใกล้กันก็บ่ได้ ตีกัน
ทาง
ตังหานอนแล้ว
นี่ไหน ทางเลย กินข้าวเลยที
บ่ท่านได้ให้กิน
มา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 
ถ้าดู ถ้าโดดออกจากโทรศัพท์ได้จะโดดออกไปกินด้วย
มันมัน กินหมดแดงเลยมั้ง คนไปหาน้ำ
พ่ออูดใกล้วันหวยออกอย่าลืมไปเอาเลขอีกเด้อ
แต่ว่ามันขึ้นได้เลยล่ะ
ได้อยู่แต่ จะไปบุญ
ในน้ำใจข่อยนี่แหละ
โอ้ย เด็กน้ำใจมันสิถือสิเนาะ
วิก็ฝัน
ฝันไว้อย่าง
ฝันว่ายังดอก
ฝันว่าผู้สาวมา
ฝันว่ายังดอก มันสิออกตัวเก่าๆนี่ล่ะ
เด็กๆไปบ้านนะคะ จอกตัวเก่าเลขยังสิออกตัวเก่าๆแต่
เออ ว่ามันหนีไปไหนได้ เขาก็เขย่าเรื่อยๆเนาะคือไฮโลตัว อ่า
มาเด้อค่ะมามา เสียบหลายเสียบหลาย ยำถึงหมูจิ้งไข่ก็แซ่บ
เจ้าเดี๋ยวก่อนเพื่อนกินเขาเลยนี่
เออ
เดี๋ยวกินค่อยกิน
เพิ่นว่าใส่ชุดแดงแดงเพิ่นว่าเด็กไม่ได้สิออกตัวแดง
<laughs> บ่มีแล้วชุดแดงเนี่ย
ชุดแดงบ่ทันมี ไปดาวมาใหม่เด้อ ว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ฉันแต่เพิ่นอยากใส่สีแดง อุ้มอุ้มลากพ่อ ตอนเล่นเกมอุ้มบุญบอก เป็นแต่เดินโชว์
เขาอยาก
บุญย่านค่ะ
มันตื่น
ย่านบ่เคยบ่กลับผูกแล้วก็ย่านตื่นเลยบ่ได้บ่ได้ถึงยังยากซ้ำ
อันนี้ไปอาราดเลย
เด็ดแห้งแล้วไปเลยนะเอาบ่ฟังนะ
อยาก โอ้ยเรียนนี้เนี่ย ไปดึงไป ทำไมปล่อยนะครับ ก็เลยอาราด
เดี๋ยว ไปหาชุดแดงให้ค่ะ เห็นหน้าพ่ออุ๊ดนึกถึงผีหน้าขาวฮ่าฮ่าจำไม่ได้บอก บอกที่หน้ามีเลข
มึงได้เห็นเลย
หาหก แน่ใจไหนจะเป็นหาหก ตีนกาเจ้าหลายพ่อเป็น แนมเห็น
กินมันกินกายไม่หายเนาะ เอาไปกินแน่นี่
อืมพอกินสิหมดพอแห้งเลยแต่พอกินไข่
แต่ดีแม่งมากเหรอ
แซ่บดีอะมันมันดีน้ำใส่น้ำมันน้ำ เฮ็ดจังซี่ก็ เรียวขับนะ ต้องอย่างเราไปหาตะปูแดงมากินเลย กินเหล่นกินเหมี่ยง แซ่บ
ก็ไปใส่พริกอย่างสิ
บ่
ฮะ
บ่ ใส่เฮ็ดหยังเจ้ากินมันเผ็ดบ่ซั่น
เนาะ
เขาบ่ได้ใส่หยังเลยล่ะใส่เฮ็ดหยังใส่มันเสียรสชาติ
นี่
มันแซ่บบ่ซั่น
บอก
อืม
ก็บ่ต้องใส่พริกข้าวคั่วปลาแดกเนี่ยดิ
อืม อืม ต้องใส่
ข้าวคั่วถึงเหนียว
มันก็เอิ้นเมี่ยง โอ้ยำถึงแม่งแห้ง
เนี่ยมันหายากคือหยังนี่
กินไปมันก็มันๆไปเนาะ อยากกินแกงใส่หน่อไม้ค่ะ กินแกงใส่ หน่อไม้ค่ะไข่มดแดงอร่อย โอ้พี่นุช
แกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เตีย
เอาก็ถามเพิ่นว่าที่หูนำข่อยก็บ่เคยแกง
สิแกงได้อยู่วะนี่พี่นุชเพิ่นจังว่าเพิ่นอยากกินแกงใส่หน่อไม้
พูดดิ
คลิปหน้าพาไปเก็บเห็ด ไปเก็บดอกกระเจียวเด้ออยู่หม่องใดเนาะแถวนี้หายาก
พุ่นเด้
ย่างไก่พุ่นน่ะ
อืม ผมว่าตะบกอืมอืม
ปลานั่นนะ ประท่านเขาตี ปลาบั่นตะมุงอะนะ
อืม
เนาะมีอยู่เลยล่ะ
กินไข่
ถ้ามีเวลาจะไปหาเด็กๆไปอยู่กับอุ้มบุญกับพี่บัวบาน ด้วย
ยินดีต้อนรับครับ
ลูกซาซาก่อนจะไปหาเด็กๆซาบัวบานเฮาก็ติดหลายแท้
โอ้ยเนาะ
มือละพันแล้วเนาะชั่วโมงนี้ เฉลี่ยมือละพันเลยพี่น้องติดหลายแห้ง
หลาย ไปใช้มาใช้กระยาก
แกงได้ค่ะ ไม่ค่าแกงได้ นุชเขาแกงไข่อยู่ค่ะ แกงเส้นนกไม่สมบ่จ้ะ
เพิ่นบอกอยู่ เราผสมมันก็ผสมเติมกันจ้ะ
จ้ะ แกงไข่ มันว่าเพิ่นเคยกินอยู่ มันก็จะแกงใส่แต่หมดหรอ คุณนอนยัง
บ่
บ้านนอนค่ะ
พาเพิ่นไปเบิ่งเลยไป
เจ้าพาไปมาเนาะ
บ่ เพิ่นสิไปนอน
ผู้ใดเจ้าใหญ่จ้ะ
แล้วอะไรละ
อืม
ข้อยก็ตัดให้แล้วเจ้าก็เอาให้บ่ได้คือ
โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยมันมันไหมกิน กินหลิ่นไหม กินใส่หัวจิงไข่นี่แซ่บ ปีหน้าเด้อ เจอกัน พวุฒ
มามามา พี่หนามที่เช่าพอล่ะ ลูกซ่าลูกซ่า
ปีหน้าเด้อพ่ออู๊ดเจอกันปีนี้ยังไม่ไปค่ะรอให้ลูก ลูกซ่าก่อนพี่นุชดา มาค่ะยินดีต้อนรับนะคะ รีสอร์ทกระไรอยู่ค่ะ
โอ้ฮอดพี่หนักในบ้านไม่เหรอวะ
<laughs>
นอนนี่เหลือเนาะ เป็ดหอยนอนงาม
ปีหน้าก็จะได้บ้านไหม หน่อไม้สดค่ะไม่ค่ายโอ้ ใส่ยางใส่ยานั่งนิดหน่อย อร่อยค่ะ สาวคิตตี้ สาวคิตตี้กลัว กล้วยตังกล้วยตังหวีนี้มือ เดี๋ยวจะพาไปดูอุ้มบุญนะคะแม่ไข่ก็เริ่มอิ่มแล้วค่ะแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ไฟเลยว่ะ
มดแดงหมอต้องใส่ดอกกระเทียมแล้ว
เปิดไฟ
เดี๋ยวจะพาไปดูอุ้มบุญนะคะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บจ้า บ่เคยแกงจักเทียพี่น้องอยู่บ้าน เคยแกงแต่ใส่ ใส่ต้มปลา ใส่ใส่บอนเนาะค่ะ เพิ่นหยังก็นั่งหวานนี่ถ้าแกงใส่นั่งหวานนี่ก็แซ่บคือกันค่ะไข่มดแดงแกงใส่นั่งหวาน <laughs> จะไปเจิมบ้านใหม่ให้พ่ออูดโอ้ยเป็นตาคือบ่ดอกพี่นุชเอ้ย รอลุ้นค่ะจะมีจะมีโอกาสได้ไหมเนาะบ้านใหม่นี่ ถ้าพายุบ่มาสิได้บ่เนาะเฮียนใหม่นี่ นี่นะคะ สาวอุ้ม แกงใส่ผักหวานค่ะ แม่นแกงใส่ผักหวานกระแสบแกงใส่ ใส่ใส่นางหวานนางหวานก็เป็นบอนนะคะบอน ก็แซ่บคือกันค่ะอยู่บ้านชอบแกง สวัสดีค่ะ นี่ เล่นเกมกับมวนอยู่ค่ะ สาวอุ้มแต่ว่าย่าน ถือเขาผูกข้อละย่านแห้ง ย่านสู่บ่ได้สู่น้องกับบ่ได้ บ่ทันได้ดึงซ้ำพี่น้องแล่นไปแล้ว <laughs> สาวอุ้ม มื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อน น้องนาโนนี่จะเดินแล้วก็จะถอยนะคะแต่สาวอุ้มนี่เดินหนาอย่างเดียวพี่น้องหอดไก่อยู่ แต่ว่าน้องนี่ไปบ่หอดใสดอกค่ะย่างแล้วก็ถอยย่างแล้วก็ถอย แต่นี่ย่างลวดเดียวจบหอดไก่อยู่ ไข่มดแดง กิน หมดแล้วบ่ <laughs> ฮะ หมดแล้วค่ะไข่มดแดง ไข่ก็ผสมกับเป่งแน่แม่เป่งแน่แล้วก็โตมันแน่ก็ผสมใส่กัน ได้ทำนั่นแหละค่ะพอได้กิน เอากิน สับปะรด บักนัดบักนัด เสียงแม่ฟ้าใสก็ร้องขอกินอีกแล้ว ย่างคือผู้เบาเลิบนี่แหละค่ะ ไปย่างเดี๋ยวบ่มีถอยหลัง วันที่เจ็ดพฤษภานี่ก็จะถึงวันเกิดแล้วนะคะสาวอุ้ม ที่ได้เป็นสาวแล้วสามปีแล้วนี่ สาวคนงาม สามปีแล้วค่ะ สามปียังแลนไล่ตีกันกับมีตังอยู่นี่ ได้มาฝากอยู่นะคะเอากล้วยมาฝากแม่ฟ้าใสด้วยค่ะ น้องอุ้มไม่ต้องโตได้ไหมคะอยู่แค่นี้ <laughs> ใหญ่นับมือแล้วค่ะนี่ จักหน่อยกับขาสิเงาๆยืดขึ้นยืดขึ้นตอนนี้ขาเหี่ยนอยู่จักหน่อยกับสิขาเงาแล้ว สามขวบสี่ขวบนี่กับขาก็เริ่มยืดแล้ว สาวคนงาม บางแรงนี่ตีกันกับมีตังไล่ตีมีตังอ้อมบ้านเลย ทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะคะถ้าปล่อยนี่ทะเลาะกันดีปวด พี่กับน้องเพิ่น ส่งสาวอุ้มนอนนะคะ นี่เดี๋ยวจักหน่อยก็สินอนแล้วสาวคนงาม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญ ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ เดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ไปทั่วเลยค่ะมีตังเพิ่งมาตอนค่ำๆนี่นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ